นี่คือปฏิบัติการของสืบตมสามแฝงตัวเข้าไปในหมู่บ้านหรูล่าอาชญากรข้ามชาติ ปิดเกมหนุ่มสวีเดน ผู้ต้องหาคดียาเสพติดออนไลน์เครือข่ายแก๊งค้ายานรก แถบสแกนดิเนเวียน หนีหมายแดงอินเตอร์โพลซุกประเทศไทย ปฏิบัติการนี้ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทภาณุมาศบุญญลักษณ์ พลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถรองผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง พลตำรวจตรีชัยฤทธิ์อนุฤทธิ์ผู้บังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสามสั่งการให้พันตำรวจเอกจิรพงศ์รุจิระดำรงชัยผู้กำกับการสืบสวนบกตมสามพร้อมกับชุดสืบสวนภาคตะวันออกกองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสาม นำกำลังลุยปิดล้อมควบคุมตัวนายโทบี้อาชญากรตัวเอชาวสวีเดนหนีหมายแดงหรือว่า Red Notice จากตำรวจสากลอินเตอร์โพลในคดียาเสพติดของกรมตำรวจสวีเดนที่สุดเจ้าหน้าที่ก็สามารถพิสูจน์ทราบถึงสถานที่พักอาศัยของผู้ต้องหารายนี้ชัดเจน วางแผนและนำกำลังเข้าควบคุมตัวนายโทบี้ไว้ได้สำเร็จคาบ้านพัก ซึ่งเป็นบ้านหรูวิลล่าสุดหรูย่านบางละมุง พลตำรวจตรีชัยฤทธิ์เปิดเผยว่าสืบสวนพฤติกรรมของนายโทบี้เข้าข่ายเป็นภัยร้ายแรง โดยทางการสวีเดนต้องการตัวกลับเข้าไปรับโทษจากคดียาเสพติด โดยนายโทบี้เป็นผู้ดูแลระดับโลกหรือว่า Global Moderator แพลตฟอร์มซื้อขายยาเสพติดที่ใช้ชื่อว่า Arcatrai ซึ่งเปิดให้ซื้อขายยาเสพติดสิ่งผิดกฎหมายแบบห้องแชทส่วนตัวหรือว่า Private Room Chat ในภูมิภาคสแกนดิเนเวียนและส่วนอื่นของยุโรปอีกด้วย ปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นไปตามข้อสั่งการของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้บัญชาการตำรวจสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกำชับให้ดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลในการกวาดล้างอาชญากรข้ามชาติ เพื่อเป็นการป้องกันและปราบปรามคนต่างด้าวที่แฝงตัวปะปนเข้ามากระทำความผิด ซึ่งเป็นภัยอันตรายต่อความสงบสุขของประชาชนและความมั่นคงแห่งราชอาณาจักร ซึ่งการดำเนินการอย่างจริงจังจะช่วยรักษาภาพลักษณ์ของประเทศ และสร้างความเชื่อมั่นในการบังคับใช้กฎหมายต่อไป สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน